วัดยานนาวาได้รับการจัดอันดับหนึ่งของสำนักเรียนธรรมศึกษาดีเด่นในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคได้แก่สำนักเรียนคณะจังหวัดขอนแก่นและสำนักเรียนคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ได้อันดับหนึ่งของคณะธรรมยุตองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกร่วมกับแซกได้จัดสัมมนาเชิงวิชาการนานาชาติเรื่อง Buddhism, Sufism and Modernity เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนาและความสนใจในสมาธิร่วมกันวัดธาตุหลวงเหนือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างพระไตรปิฎกลาวโดยภายในงานมีคณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและพี่น้องชาวลาวมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก ด้านความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนประเทศเยอรมนีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและปลูกต้นกล้าดอกดาวรวยเพื่อใช้โปรยต้อนรับคณะพระธุดงค์ในต้นปีหน้าด้านวัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและทอดผ้าป่ากองทุนขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่นครั้งที่หกสิบหก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของการติดตามข่าวสารกับ DMC News ประจำวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังทางสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ในขณะนี้ด้วยค่ะ วันนี้คุณนงนุชประเสริฐวชิรกุลและดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงของพระพุทธศาสนามาให้คุณผู้ชมทั้งในและต่างประเทศได้ติดตามรับชมกันค่ะ
ค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านณขณะนี้ก็ยังปลื้มแล้วก็อิ่มในบุญวันบุญกฐินนะคะ ที่วัดพระธรรมกายเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้โอวาทไว้ว่าให้รักษาความปลื้มให้ได้ตลอดทั้งเจ็ดวันหลังจากวันกฐินที่ผ่านมาค่ะโดยทุกครั้งที่เราปลื้มเนี่ยใจของเราจะอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ในเทศกาลกฐินนี้ก็สามารถที่จะสร้างบุญบารมีอย่างตลอดต่อเนื่อง ทั้งวัดใกล้บ้านหรือว่าวัดไกลบ้านนะคะ
ค่ะ
มาที่ข่าวแรกของวันนี้ค่ะ วัดยานนาวานะคะ ได้รับการจัดอันดับหนึ่งของสำนักเรียนธรรมศึกษาดีเด่นในส่วนกลางนะคะ พระครูพิสารสรนาถพจนาถประภาโส รองหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผน สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ได้เปิดเผยว่ากองพุทธศาสนศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ได้จัดลำดับสำนักเรียนธรรมศึกษาดีเด่น สิบ อันดับแรก ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ประจำปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนี้ สำนักเรียนธรรมศึกษาดีเด่น สิบ อันดับแรกในส่วนกลาง คืออันดับหนึ่ง สำนักเรียนวัดยานนาวา สอง สำนักเรียนคณะเขตลาดพร้าวบึงกุ่ม สาม สำนักเรียนวัดประยุรวงศาวาส สี่ สำนักเรียนวัดพระศรีมหาธาตุ ห้า สำนักเรียนคณะเขตราชบูรณะทุ่งครุ หก สำนักเรียนวัดเทพลีลา เจ็ด สำนักเรียนคณะเขตบางขุนเทียนบางบอน แปด สำนักเรียนคณะเขตมีนบุรี เก้า สำนักเรียนคณะเขตสายไหม และ สิบ สำนักเรียนวัดราชโอรสาราม ในส่วนภูมิภาคสำนักเรียนธรรมศึกษาดีเด่น สิบ อันดับแรกประกอบด้วย หนึ่ง สำนักเรียนคณะจังหวัดขอนแก่น สอง สำนักเรียนคณะจังหวัดอุบลราชธานี สาม สำนักเรียนคณะจังหวัดนครราชสีมา สี่ สำนักเรียนคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ห้า สำนักเรียนคณะจังหวัดกาญจนบุรี หก สำนักเรียนคณะจังหวัดศรีสะเกษ เจ็ด สำนักเรียนคณะจังหวัดสุพรรณบุรี แปด สำนักเรียนคณะจังหวัดนครปฐม เก้า สำนักเรียนคณะจังหวัดบุรีรัมย์ และ สิบ สำนักเรียนคณะจังหวัดลพบุรี ส่วนสำนักเรียนคณะจังหวัดธรรมยุตดีเด่น ห้า อันดับแรกได้แก่ สำนักเรียนคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ สอง สำนักเรียนคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช สาม สำนักเรียนคณะจังหวัดสกลนคร สี่ สำนักเรียนคณะจังหวัดอุดรธานี และ ห้า สำนักเรียนคณะจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับการเปิดสอบธรรมศึกษาในระดับชั้นตรี โท และเอก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเปิดสอบในวันที่ สาม ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยจะมีพิธีเปิดสอบอย่างเป็นทางการที่โรงเรียนสตรีวิทยา และจะทำการแถลงการเปิดสอบก่อนวันสอบที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
มาติดตามข่าวที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของพี่น้องไทยลาวที่ถูกเชื่อมด้วยพระพุทธศาสนากันบ้างนะคะ โดยวัดพระธาตุหลวงเหนือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างพระไตรปิฎกลาว โดยในงานนี้นะคะมีพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาวมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ณพระธาตุหลวงเหนือมหานครเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างพระไตรปิฎกลาว ภายในงานได้มีพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง โดยมีกัลยาณมิตรอรวรรณสมิทธเป็นผู้แทนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กัลยาณมิตรบรรจงแก้วเสด็จนำกล่าวอัญเชิญเทวดา และกัลยาณมิตรอรุณรัตน์สวัสยานนท์และกัลยาณมิตรมาลินจงสิริวัฒน์นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรอนักพัฒน์สวัสยานนท์และกัลยาณมิตรโบนาลอนตระกูลทองนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนกัลยาณมิตรเมตตาอมรสินเจริญนำกล่าวคำอธิษฐานจิตสำหรับพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้เนื่องจากพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย ท่านต้องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปในต่างประเทศ และทราบข่าวว่าคณะสงฆ์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีความต้องการที่จะแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาลาว ก็เลยให้การสนับสนุน โดยคณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและพี่น้องชาวลาว ได้ร่วมกันจัดพิธีทอดผ้าป่า เพื่อให้การสนับสนุนการสร้างพระไตรปิฎกลาว ณ วัดพระธาตุหลวงเหนือในครั้งนี้ค่ะ
พวกข้าน้อยสาวหน้าต่างหน้าคนลาวมีความภาคภูมิใจเป็นที่สุด และก็ขอบอกขอบใจมายังพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มีวันนี้ที่ได้แบ่งบุญให้พวกลูกๆกัลยาณมิตรทางฝ่ายลาว ได้หับตอนด้วยความปลื้มปิติในบุญ และก็ข้อต่อเป็นข้อฟ้าความระนึกลึกถึงขอบอกขอบใจไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ที่ได้ทำให้มีวันนี้และให้มีต่อไปในเมื่อหน้า
ขอความขอบอกขอบใจนำท่านทุกท่านมายังพี่น้องทั้งสองฝั่งได้ร่วมกินร่วมทานกันมื้อนี้ ขอให้เป็นบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาบันดลบันดาลให้สองฝั่งแม่น้ำของไทยลาวฮักแพงกันต่อไปเหมือนพี่และน้องกันให้แน่นแฟนกันนี้อีกต่อไปขอขอบพระคุณ
ของสิ่งที่งดงามนี่ก็คือว่าอัศจรรย์บ่เห็นจักเทื่อสี่ร้อยห้าสิบ ปีเออจึงมาเห็นมื้อนี้อยู่นครหลวงและสายแม่น้ำคลองเฮาสองฝั่งนะจึงมาเห็นมื้อนี้ในตะวันทรงกฎนี้นะอันนี้เป็นเพราะว่าบุญบุญตาของลูกๆที่ว่าทางสองฝั่งเฮามีความฮักใคร่ไมตรีจิตนะศรัทธาในพุทธศาสนา
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงดอกไม้นั้นก็มีมากมายหลากสีหลายพันนะคะแต่ณขณะนี้ดอกไม้ที่เป็นจุดสนใจของผู้คนมากที่สุดนั้นก็คงจะไม่พ้นดอกดาวเรืองค่ะที่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เมตตาตั้งชื่อให้ใหม่ว่าดอกดาวรวยซึ่งขณะนี้ก็ได้เร่งทำการปลูกอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับการต้อนรับคณะพระธุดงค์ในต้นปีหน้านะคะวันนี้คุณกุลมินตราไทยยานันท์ค่ะจะพาทุกท่านไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมๆกันกับคณะยอดกัลยาณมิตรที่จังหวัดนครราชสีมาที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นดอกดาวรวยกว่า หกสิบห้า ไร่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม DMC News ทุกท่านค่ะขณะนี้ดิฉันได้มาลงพื้นที่ร่วมกับคณะพระภิกษุสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรชาวจังหวัดนครราชสีมาค่ะในการปลูกดอกดาวรวยเพื่อสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์เส้นทางสายทองคำที่กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะคะ
ท่ามกลางพื้นที่อันกว้างใหญ่บนพื้นที่ หกสิบห้า ไร่ ณ ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ของดอกเตอร์สุภชัยศรีสุภอักษร ผู้ที่มีมโนปณิธานที่จะสร้างบุญใหญ่กับพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี โดยสละที่ดินของตนเองจำนวน หกสิบห้า ไร่ในการปลูกดอกดาวรวย เพื่อใช้ในการสนับสนุนงานพระศาสนา สร้างถนนที่ประหนึ่งปูลาดด้วยทองคำ ดังเช่นท่านชฎิลเศรษฐี เพื่อนำมาร่วมต้อนรับคณะพระธุดงค์ในต้นปีหน้านี้ โดยพิธีกรรมในครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นในภาคเย็น พระสุนันท์ปัญญานันโท หัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม และพิธีมอบต้นกล้าดาวรวยให้แก่ท่านประธานเพื่อนำไปปลูกลงดิน ท่ามกลางเสียงบทสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี
ที่เกิดแรงบันดาลใจตั้งความปรารถนาในการที่จะปลูกดาวรวยเนี่ยนะครับ แล้วที่เรากะประมาณการไว้ทั้งหมดนะครับ มันมี สี่ห้าศูนย์ ด้วยกันนะฮะประมาณสักสองร้อยกว่าไร่ นะครับ ตอนนี้เราใช้ดูข้างหลังเนี่ยเป็นสปริงเกอร์ การรดเป็นฝอย รดทั้งใบทั้งหมดนี่ป้องกันเชื้อโรค นะครับ และทำให้เกิดความชุ่มชื้น และเราสามารถที่จะเร่งได้ การวันนั้นผมไม่เชื่อเลยว่าการปลูกดาวรวยเนี่ยนะฮะเหมือนเลี้ยงลูกเลย ตอนเพาะขึ้นมาเนี่ย จะให้โตสม่ำเสมอโตอะไรต้องอนุบาลกันขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่
และต่อจากนี้ไปนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกดอกดาวเรืองกันนะคะ พี่คะอยากจะให้ช่วยอธิบายถึงการดูแลรักษาต้นกล้าเนี่ยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะนี่คือต้นกล้านะคะที่สมบูรณ์นี่คือต้นกล้าที่สมบูรณ์หลังจากต้นกล้าตัวนี้มีอายุประมาณสิบห้าวันนะคะเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์คือมีใบเลี้ยงนี่คือลักษณะของใบเลี้ยงนะคะนี่คือใบจริงค่ะจะมีใบจริงประมาณสามคู่ค่ะลักษณะปลูกก็คือจะกบดินถึงใบเลี้ยงคู่ตัวนี้นะคะอยู่ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราลงแปลงไปได้ สิบสี่วันเราจะมีการเด็ดยอดเราจะดูสังเกตดูที่ว่าเรามีใบจริงครบสี่คู่เราจะเด็ดคู่ที่สี่ออกค่ะลักษณะการเด็ดยอดนะคะก็จะมีการวิธีการทำอย่างนี้ค่ะเอามือแล้วก็หักตัวนี้ลงมานะคะนี่คือวิธีการเด็ดยอดค่ะ
เพื่ออะไรอะคะ
เพื่อให้ต้นมีต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงการแตกกิ่งก้านสาขาการเพิ่มจำนวนดอกด้วยค่ะ เป็นตัวอย่างการปลูกนะคะปลูกปลูกในแปลงนะคะเเราก็จะขุดหลุม ตัวนี้คือลักษณะหลุมที่ขุดไว้นะคะเราก็จะใช้ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สามตัวนะคะรองก้นหลุมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาต้นดาวเรืองนะคะ เอาเอาดิน คลุกกับเม็ดปุ๋ยนะคะแล้วเราก็จะปลูกดาวเรืองลงไปค่ะแล้วเราก็จะกบ ลักษณะการกบดินก็จะกบไปอย่างนี้ค่ะ ให้ถึงใบเลี้ยงนะคะกดดินลงไปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
และเทคนิคการปลูกดอกดาวรวยให้ได้บุญเต็มที่มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดบทสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีให้ต้นกล้าดาวรวยทุกวัน สอง ก่อนรดน้ำให้นั่งสมาธิ กลั่นใจให้ใสๆ นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ และนำน้ำที่จะรดมาอธิษฐานจิตก่อนเสมอ สาม ห้ามสัตว์ทุกชนิดกระโดดข้ามต้นกล้าดาวรวย สี่ ให้ทำใจใสๆทุกวันเพื่อเตรียมตัวที่จะนำดอกดาวรวยที่ปลูกด้วยหัวใจไปโปรยต้อนรับพระผู้มีบุญที่เดินธุดงค์ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ด้วยตัวเองให้ได้ทุกวัน จึงอยากจะขอเชิญชวนให้สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมโปรยดอกดาวรวยธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ปีที่สองเส้นทางสายทองคำตั้งแต่วันพุธที่สองถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม รวม ยี่สิบหก วันระยะทางกว่า สี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร
ค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการปลูกดอกดาวรวยในวันนี้นะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนเอาบุญมาฝากทุกท่านค่ะ พเดชทานาทีถ่ายภาพคุณมินตราทยนันท์รายงานค่ะ
องค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกร่วมกับแซกค่ะได้จัดสัมมนาเชิงวิชาการนานาชาติเรื่อง Buddhism Sufism and Modernity เพื่อร่วมเรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนาและความสนใจในสมาธิค่ะ นายสันตศักดิ์จรูญงามพิเชษประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการนานาชาติหัวข้อเรื่อง Buddhism Sufism and Modernity ณ ห้องประชุมใหญ่พุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกอุทยานเบญจสิริสุขุมวิท ยี่สิบสี่ กรุงเทพมหานครซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องพระพุทธศาสนาและความสนใจในสมาธิร่วมกันนอกจากนี้ยังเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของสององค์กรระหว่างองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกและ แซก Society of Asian Civilization ปากีสถานโดยตกลงร่วมกันดังนี้คือ หนึ่ง ช่วยปกป้องพุทธสถาน Preserve Buddhist Site โดยสถานการณ์ล่าสุดคือร่วมกันปกป้องพุทธสถานเมสไอแนกในอัฟกานิสถานที่กำลังจะถูกทำลายและเปลี่ยนไปเป็นเหมืองทองแดงโดยทางองค์กรแซกซึ่งอยู่ในเซาท์เอเชียจะส่งจดหมายยื่นต่อองค์กรต่างๆในประเทศปากีสถานให้ร่วมกันปกป้องเมสไอแนกและ สอง จัดกิจกรรมสมาธิร่วมกันโดยมีความเห็นตรงกันว่าสมาธิเป็นพื้นฐานของทุกศาสนาที่สามารถทำสมาธิร่วมกันได้และก่อให้เกิดสันติภาพร่วมกัน สาม จะจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และจัดสัมมนาเชิงวิชาการนานาชาติในอนาคตร่วมกันในหัวข้อเพื่อพัฒนาศีลธรรมสังคมโลก
ครับการสัมมนาในวันนี้ก็เป็นการสัมมนา International Conference นะครับ Buddhism Sufism and Modernity ซึ่ง ก็ โดย ดับเบิลยู เอฟ บี วาย ร่วมกับองค์กร แซก นะครับ แซก ก็คือองค์กร South เอ่อ Society of Asian Civilization ซึ่งมาจาก ปากีสถานนะครับ เอเชียใต้ ซึ่งวันนี้เนี่ย ในการสัมมนาเราก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างพุทธศาสนากับซูฟิซึมนะครับ ซึ่ง ก็คือ ผู้ที่สนใจปฏิบัติธรรมจากโซนเอเชียใต้ ที่สำคัญก็คือได้มีการประกาศเป็น Resolution Bangkok นะครับ Declaration ที่จะร่วมกันสององค์กรร่วมกันในการรักษาพุทธสถาน ที่เก่าแก่โดยเฉพาะในโซนของปากีสถานกับอัฟกานิสถานนะครับ
ค่ะและช่วงนี้เราจะไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะแต่ละศูนย์สาขานั้นก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะซึ่งวันนี้เราจะเริ่มกันที่กิจกรรมงานบุญของศูนย์สาขาโซนยุโรปที่วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนนะคะส่วนโซนเอเชียนั้นก็ที่วัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่นติดตามได้จาก World News ค่ะ กัลยาณมิตรวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนได้เดินทางมาร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับลูกพระธรรมทั่วโลกโดยได้ร่วมกันนั่งสมาธิกลั่นใจใสๆและถวายภัตตาหารเช้าแด่คณะสงฆ์จากนั้นเป็นการกล่าวเปิดใจในการทำหน้าที่นักสร้างบารมีของกัลยาณมิตรมาลีคาโนสกี้กัลยาณมิตรละไมฟอสและกัลยาณมิตรรันจวนหน่อแก้วจากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรละไมฟอสและกัลยาณมิตรคำสอนซิมเมอร์มันประธานนำกล่าวคำถวายกัลยาณมิตรใกล้รุ่งศรีนาคไรแท นำกล่าวถวายคิลานเภสัชกัลยาณมิตรรันจวนหน่อแก้วนำกล่าวถวายกองทุนปัญญาบารมีกัลยาณมิตรกฤษณากีเซอร์และกัลยาณมิตรสุวรรณาวิชวานำกล่าวถวายผ้าป่าสามัคคีสร้างวัดจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีปลูกต้นกล้าดอกดาวรวยเพื่อที่จะนำดอกดาวรวยมาร่วมโปรยในเส้นทางทองคำในการเดินธุดงค์ในต้นปีหน้า และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แจ้งข่าวงานบุญกฐินวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนซึ่งจะจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ด้านวัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระเช่นเดียวกันซึ่งพิธีกรรมภายในงานเริ่มด้วยพิธีตักบาตรและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยผู้นำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรสุทธิดามิยาสวา กัลยาณมิตรเกสรอากิบะและกัลยาณมิตรทาเคมิสึจิยะ จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญบุปผาทิพยมงคลพิธีอัญเชิญองค์พระปฏิมากรโดยกัลยาณมิตรพัชราชิมิสุ และกัลยาณมิตรกมลทิพย์ และกัลยาณมิตรฮิโรชิทาคามิสวะเป็นผู้อัญเชิญส่วนภาคสายเป็นพิธีกดปุ่มไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระโดยคณะเจ้าภาพห้าท่านก่อนที่ทุกท่านจะได้ปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระตามการนำของพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง DMC จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองทุนขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่นครั้งที่ หกสิบหก ซึ่งประธานการทอดผ้าป่าครั้งนี้ได้แก่กัลยาณมิตรกมลทิพย์กัลยาณมิตรฮิโรชิทาคามิสวะ และพร้อมกันนี้กัลยาณมิตรรวิวรรณเวสกุลและกัลยาณมิตรมาริสาฮิโรตะ ได้ถวายใบปวารณาเพื่อเป็นเจ้าภาพผ้าป่ากองทุนขยายวิชาธรรมกายในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้อีกด้วย หลังจากนั้นเป็นการถวายปัจจัยกองทุนต่างๆของทางวัดและปัจจัยปิดกองกฐินธรรมชัยก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าสื่อสร้างสรรค์ และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมพร้อมทั้งแจ้งกำหนดการงานบุญของเดือนธันวาคมซึ่งจะมีพิธีทอดกฐินในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้และปิดท้ายด้วยพิธีถวายกองทุนเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับใช้สอยในงานพระศาสนา ซึ่งทุกท่านได้ร่วมบุญกันอย่างเต็มกำลังและปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ค่ะก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีทั้งโซนยุโรปและก็โซนเอเชียด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของ DMC News แล้วล่ะค่ะ คุณนงนุชประเสริฐวชิรกุลและดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ